สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการ การทำหัวในตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าใหญ่ครับ ปกติเนี่ยตะเกียงตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าใหญ่เนี่ย จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับนี่คือนี่คือหัวในตะเกียงกระเช้าใหญ่ เป็นแบบนี้ แต่คราวเนี้ย บังเอิญว่าเรามีตะเกียงครับ แล้วเรา หาหัวในของกระเช้าใหญ่ไม่ได้ พูดถึงอยู่ไกลนะครับ ผมก็เอาตะเกียงกระเช้าเล็กธรรมดาเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับ เอามาบานขอบนี่ออก บานขอบให้ตรงหมดเลยนะครับ บานรอบเลยนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บก็ เนี่ยครับ พอเราบานขอบแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ จากหัวแบบนี้นะครับ เนี่ยครับที่มีขอบเนี่ย เราก็ตีให้แบนรอบเลยครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เจียครับ เอามาวัดใส่ แล้วก็ลองใส่ ในตะเกียงกระเช้าใหญ่เนี่ย เพราะว่า รูเสียบกับช่องผสมอากาศเนี่ยให้มันเข้าได้แล้วให้ระยะคอม้ามันใช้ได้นะครับ มันก็จะจะใช้งานได้ ก็วัดขอบแล้วก็เจีย รอบๆเนี่ยเก็บรอบๆเนี่ย เนี่ยครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราใส่ไปเนี่ย พอใส่ได้ปุ๊บนะครับ เนี่ยครับ ให้ระยะคอม้ามันโผล่กับนมหนูเนี่ยครับ แล้วช่องผสมอากาศมันทำงานได้อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ของตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าใหญ่นะครับ อันนี้เป็นการแก้ไขเบื้องต้นครับ เพราะในกรณีที่อยู่ไกลอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หาที่ซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ถ้าพอจะมีหัวในเล็กเก่าๆเนี่ยเราก็แปลงใส่เลยครับ แล้วก็จุดสามารถจุดทดสอบได้นะครับ เพราะว่าข้อบังคับของช่องผสมอากาศในตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย มันต้องให้หัวหัวโผล่พอดีอะครับ แบบนี้ครับโผล่พอดีแบบนี้ใช้งานได้เลย แบบนี้ใช้งานได้แน่นอนครับ เพราะว่าก๊าซลมร้อนเนี่ยที่โผล่จากนมหนูเนี่ยมันจะโดนความดันบรรยากาศภายนอกซึ่งเย็นกดครับ กดเข้าไปในร่องนะครับ แล้วก๊าซจะวิ่งเข้าคอม้า อัตโนมัติเลยครับ แล้วก็จะทำให้ตะเกียงตัวนี้ใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องรอ รอ หัวในตรงรุ่นของมันเนี่ยครับในกรณีถ้าเราซ่อมตะเกียงนะครับหาหัวในไม่ได้นี่คือจุดไม่ได้ก็คือจบเลย แต่นี่ก็เป็นเป็นวิธีแก้ไขทางหนึ่งนะครับ ทำให้ทำให้ตะเกียงเจ้าพายุอ่ะจะจะใช้งานได้แล้วก็จุดทดสอบได้เลยครับ โดย ใช้หัวในกระเช้าเล็กที่มี ที่เรามีอยู่ครับแล้วก็แปลงแบบนี้ก็จะทำให้จุดติดได้สมบูรณ์ครับ ถามว่าการทำแบบนี้ดีไหมไม่ดีครับ แต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เลยครับทันทีผมก็ใช้วิธีนี้ครับในการแก้ไขตะเกียงบางทีเนี่ย สั่งหัวใน ของกระเช้าใหญ่ใหม่มาสิบอันตะเกียงเข้าซ่อมไม่ทันครับแล้วคนมาเอาตะเกียงเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็เอากลับไปหมดเราก็ไม่มี ตัวเทสพอไม่มีตัวเทสเราก็ใช้แบบนี้ครับ แล้วก็ระยะของคอม้าของตะเกียงแต่ละตัวมันก็ไม่เท่ากันนะครับเราจะเอาหัวนู้นมาใส่หัวนี้มาใส่เราก็ต้องมาปรับตั้งคอม้าจริงๆแล้วไม่ดีอะครับถ้าทำใส่ตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นเลยแต่ว่าของเพื่อนสมาชิกที่เอามาทำก็บางทีก็แปลงแบบนี้ใส่เนี่ยเขาก็ใช้มาจนทุกวันนี้นะครับก็ใช้งานได้ปกติ คือบางทีเนี่ยครับเราเราทำตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย ดี ไอ วาย เอาแบบนี้มันก็ไม่ไม่เสียสตังค์เยอะใช่ไหมครับ เพราะว่า คือพูดตรงๆไอ้อย่างผมเนี่ยไม่ค่อยมีสตังค์ผมก็ทำอย่างเงี้ย แล้วทำให้ตะเกียงใช้ได้ผมทำตะเกียงให้กลับมาใช้ได้ปกติ เพราะอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นเนี่ย เราจะไม่ค่อยคิดนะครับ ดี ไอ วาย ได้ก็ทำเลยเพราะว่า ตะเกียงชาวบ้านนะครับ คือถ้าอันนั้นต้องอย่างนั้นอันนี้ต้องอย่างนี้โดยพื้นฐานการพูดแบบนี้เนี่ยต้องมีตังค์ครับ ถ้าไม่มีตังค์ก็คือทิ้งเลยครับตะเกียง กลายเป็นตะเกียงร้างตะเกียงใช้ไม่ได้อยู่บ้านเลยครับ คือเราทำตะเกียงให้จุดใช้งานได้เท่านั้นโอเคพอครับเพราะบางทีเราก็ไม่ได้มีสตังค์เยอะแยะไงครับ แต่นี่ก็เอามาแชร์กันนะครับแบ่งปันเพื่อนสมาชิกเหตุ เหตุเพราะว่า เออถ้ามีหัวแบบนี้นะ หัวในแบบนี้ แล้วเสร็จปุ๊บมีตะเกียงกระเช้าใหญ่มันใช้ไม่ได้ก็แปลงใช้แบบนี้ครับ มันก็ทำให้ตะเกียงจุดใช้งานได้ปกติเหมือนกัน นี่ก็ทำคลิปมาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกนะครับเพื่อเป็นข้อมูลเป็นกรณีศึกษาแบ่งปันกันครับเผื่อจะมีประโยชน์บ้าง สำหรับผู้ที่ชอบตะเกียง เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าจะต้อง ใช้ตรงรุ่นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องใช้ตังค์นะครับ แต่ ถ้าท่านมีสตังค์เยอะก็แล้วแต่ครับแต่นี่ก็มาแบ่งปันผู้ที่ ไม่มีอะครับว่าทำแบบนี้ได้สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิป จนจบ